ทะลุมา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 ดึงศพมาทะลุมาศพปวนศพปวนศพปวนศพเปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้ปวนศพ โอ้แก๊งสีส้มมันเต็มเลย
60นี่
เนี่ยกู60เนี่ย
ตำรวจเขาบอกว่า
บนเขาเฮียอะไรเยอะขนาดนั้นน่ะไม่ต้องเสือกได้ไหมวะ
อะไรอะทำไมเหลือแค่เนี้ย
ไอ้พอไม่
อย่าไม่ต้องด่าแล้วเดี๋ยวขี่ไปบอกให้
เดี๋ยวขี่บอกให้อย่าพูด
บอกไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
บอกเขาจะดู stream
ไม่ไหว
จริงไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงอะไรเนี่ย
เฮ้ยพอใจเย็นใจเย็น
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับเดี๋ยวขอทางหน่อยได้ไหมครับพอดีมัน lag อะครับ
ไปบนเขาบนเขา
ขอแบบว่าดูแบบดูผ่าน stream ได้ไหมครับเพราะวันนี้มัน lag มากเลยครับ
มาเป็นแก๊งเลย
ขอเป็นดูผ่าน stream ได้ไหมอ่ะเพราะมัน lag มากเลยครับตรงนี้ขอหน่อยครับตรงนี้ขอหน่อยครับ
สู้ๆหลุยสู้ๆเว้ย
ครับ บอกแล้วบอกแล้ว
จริงถ้าจะวัดอะวัดได้นะกูว่าเฟรมมันน้อยกว่าเราเว้ย
เออวัดได้นะเพราะเฟรมเราลั่นกว่ามันเยอะ
เราลั่นกว่าเราลั่นกว่า
นี่กูวิ่ง200อ่ะเกิดไม่เกิดแล้วกลับมาตรงกลางโอเคป่ะ แถบแมปอย่างเงี้ย
เฮ้ยแป๊บนึงกูขอดู
เขาออกเราค่อยไฟ
ขอก่อน
โอเค
ถ้าเราไม่งั้นเดี๋ยวพอไล่เราไปตั้งไฟเขากลับ
ไม่ถึงไหม
เราตั้ง
มีใครยังไม่ถึงปะ
สภาจะไปไล่คนดูเอาเรามาตั้งไฟให้เรียบร้อยแล้ว
มาตั้งไฟมาตั้งไฟมา
ระวังใต้สะพานนะบอกก่อน
ฮัลโหลไม่กักในพุ่มนะไม่กักในพุ่มนะ
เฮ้ยถอยมาอีกได้ปะถอยมาอีกได้ปะถอยมาอีกถอยมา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  เออมาแล้วถอยมาถอยมาถอยตรงกูเนี่ยอยู่เอาพานหลังเนี่ยเอาพานหลังเนี่ย
ฮัลโหลข้างหน้าถอยมาข้างหน้าถอยมาได้ยินปะ
ข้างหน้าถอยมา
เฟรมกูก็ยังไม่ขึ้นว่ะคืออะไรวะไล่คนแล้วเนี่ย
ไม่เห็นนะกู60อะ
อย่าติดบัฟบัฟทีเดียวไหว
เขาไปขึ้นไปอยู่บนยอด
เฟรมกูวิ่งอยู่100เดียวเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยสัตว์สภาไล่มันขึ้นไปอยู่เขา
เออไม่เป็นไร
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ช่วยเลยว่ะเคน
ไม่ต้องกระเติกกันนะ
ด่าเดี๋ยวกลับมาด่าตอนที่รวมศพ ขอเล่นพังยัดกับเพื่อนขอแบบคีนเอาพังเอาสุดเอากลับมาอุ้มเพื่อรถโหดเอาเหมือนตอนซ้อม ก็จบนี่ยาวๆยันก่อนสงกรานต์ก่อนไปเที่ยวสงกรานต์กูเอามันเรื่อยๆกูจะย่องต็อกมันทุกวันไอ้เชี่ยเมื่อวานกูเอาน้องกูไปย่องต็อกก็โดนกูไอ้เชี่ยเดี๋ยววันนี้กูจะพาเพื่อนไปย่องแม่งทั้งวันอ่ะ
หลุยเจ็ดไม่อยู่นะวันที่7ไม่อยู่นะหลุย
เออ
กูมีเวลาอีกตั้ง5 วันกระทืบมันได้เรื่อยๆ
กูจะย่องแม่งทั้งวันอ่ะย่องต็อกอ่ะ
อย่ากดดันกันนะเว้ยเล่นปกตินะไม่ต้องกระเติกกันเด้อ
ชิวเลยอย่าเฟ้ย
เฮ้ยมันขยับละมันลงละใช่ปะไม่ใช่
รถไปมาก็
พี่พร้อม
<laughs>
อยากได้กำลังใจจากสเต็ปโหดไม่รู้สเต็ปโหดจะเข้าวอลมาหรือเปล่า
โอ้ยหนัวนะ
คนดูมันหนีออกแต่มันขึ้นไปอยู่บนเขาข้างบนสุด
เหมือนนัวอยากวอลนัวเหมือนวันนั้นที่สเต็ปโหดมาให้กำลังใจไม่รู้สเต็ปโหดจะเข้ามา
สเต็ปโบให้กำลังใจว่ะ
อยากมีสเต็ปโหดให้กำลังใจ
ไม่รู้ว่าได้ยินกันหรือเปล่า
ได้ยินไหมว่า
ไปลงละ
มาลงละอยากให้มีสเต็ปโหดให้กำลัง
มาลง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 
เล่นเหมือนซ้อมจัดเซต
ห่วงด่านะอย่าห่วงด่านะ
มา
คุยกันเยอะๆไม่ต้องสนใจมันนะ
มาเพื่อนไป
ปิดเงาเอาจริง
เฮ้ยฟังตั้งโซนหน้าที่ไหนคือหน้าที่มันอย่าเล่นหลุดตำแหน่งเอ้ยรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรไป
มาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมา
รถดิเราอย่าทิ้งรถดิ
ไป
ไอ้เหี้ยมัน
ฝั่งซ้ายมือมันจะตีกันเล่นทำเหี้ยมึงเห็นไหมน่ะ
ออกแล้วเห็นปะ
ตั้งโซนตั้งเซตหน้าที่ใครหน้าที่มันดิเฮ้ยอย่ากินแรงเพื่อนดิไป
ขึ้นมาเซตอ้อมเซตอ้อมอยู่ไหนเซต
กลัวทำไม
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเซตชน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 เล่นเหมือนซ้อมเล่นเหมือนซ้อมมา
แล้วตกขึ้นก่อน
ตกกับมาตกกับมาตกกับมาสวยสวย
ตกมาตกมา มันตายเยอะมันตายเยอะมันตายเยอะ
กักขวา
ขวาหลัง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 เอาศพมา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 ขวาหลังขวาหลังมันมีตัวอ้อมมานะมีตัวอ้อมมานะเดี๋ยวกูเจอให้เฮ้ยมันมีตัวอ้อมมากักขวากักขวาบ้านมัน
ไว้ก่อนถูกบ้านเก่าไว้ก่อนถูกบ้านเก่าไว้ก่อนเก่าไว้ตายเยอะเก่าไว้ตายเยอะ
ทะลุมาหน่อยทะลุมาหน่อย
กลับมากลับ
ทะลุดิทะลุดิทะลุดิเพื่อนโดนทะลุดิ
ทะลุมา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 ดึงศพมาทะลุมาทะลุมาทะลุมาไอ้ ทะลุมาทะลุมาทะลุมากัดได้กัดได้กินโซนหลังก่อนกินโซนหลังไปค่อยขึ้นมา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 
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ยิงกูดิยิงกูดิ
ค่อยเล่น
มาทะลุมาฟังกูทะลุมาสติสลิดทะลุมาขวามือขวามือ
เล่นขวาเล่นขวาทะลุมา
ไปตามไป
ตามมามาเล่นขวาตามมา
กลางอย่าเล่นตรงกลางทะลุไปขวา
เฮ้ยมาทะลุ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 มาฟังโอบก่อนได้แล้วโอบแล้วปวนศพมาเฮ้ยเอาตัวรอดมาดิ ทะลุมาทะลุมาทะลุมา
มึงฟังดิทะลุดิ
กลับมากลับมากลับมาบ้านกลับมาบ้าน
กลับมากลับมาทะลุมาทะลุมาทะลุมา ทะลุมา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  ฟังทะลุมาต่อศพมาต่อศพมาทะลุมาค่อยๆค่อยๆค่อยๆชุบค่อยๆชุบค่อยๆชุบต่อศพมาต่อศพมา
ไอ้กูได้หมดแล้วค่อยๆ
พี่ไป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 ชุบไปหาชุบมา ไปหาชุบมาศพมา
มึงปวดศพมึงปวดศพเรื่อย
ปวนศพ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 เปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้ปวนศพ
มือจะได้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 
มาตั้งโซนมาหัวใจหัวใจอยู่ไหนหัวใจหัวใจหัวใจ หัวใจอยู่ไหนหัวใจ
ตายหมดไอ้สัส
ๆกระบอกกระบอก
หน้าโอโปหน้าโอโปหน้าโอโปวิ่งไปเลย
อย่าส้มอย่าส้มมาอย่าส้มมาอย่าส้มมา
สวยพี่ทูตั้งโซนมาตั้งโซน
เฮ้ยมึงเคลียร์หลังบ้านให้หมด
ดึงศพไปนะโปดึงศพ
เคลียร์บ้านมันเคลียร์บ้านมันเคลียร์บ้านมันให้หมดเคลียร์บ้านให้หมดแล้วตั้งโซนเคลียร์บ้านมันให้หมดแล้วตั้งโซนเคลียร์บ้าน
มันให้หมดเคลียร์บ้าน
เคลียร์บ้านมันหมด
เคลียร์บ้านมันตั้งโซนฟังเสียงกูตั้งโซนใจเย็นๆไม่ต้องกระเติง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 
หัวใจอยู่ไหนหัวใจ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 
ไม่มีไรเคลียร์ก่อนเคลียร์บ้านมัน
เคลียร์มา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 ส่งมาส่งมาเอาส่งมานี่นี่เอามาต่อมาปล่อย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 เฮ้ย
เพื่อนจูเพื่อนจู
เอาศพ
เพื่อนหน่อยกุ๊กกันหน่อยกุ๊กกันหน่อยกุ๊กกันหน่อย
ไอ้
กูมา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 
ฟังเสียงกูใจเย็น
ไม่เดี๋ยวไม่
ได้เราเล่นได้
เฮ้ยมึงดันมาพร้อมกันหน่อย
สามตัวดึงอยู่ดึงอยู่สามตัว
เออดึงไปดันไปดันไป
พร้อมกันดีดันไปพร้อมกันหน่อย
มาเล่นขวามือมาเล่นขวามือมาเล่นขวามือฟังกู
ดันไปพร้อมกัน
ดันมาดันมา
ขวามือเล่นขวา
ไปดึงไปดึงไปดึงไป
เออไม่เอ้ยออกได้โอบได้นะโอบได้นะวิ่งวิ่งโอบได้ปะโอบนะโอบมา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 
เล่น
โอบไปโอบไป
เล่นขวามือเล่นขวามือเล่นขวามือฟังกูขวามือขวามือทะลุไปเอาเพื่อนทะลุไปเอาเพื่อนเอาเพื่อนฟังกูนะทะลุไปเอาเพื่อนกูย้ำนะอย่ากระเตงกันใจเย็น
เป็นมีดเป็นมีดเป็น มีดเล่นมีดยันเลยเล่นมีดยันเลยคุยคุยหลุยควายให้กูย่อคุย มารยาทเลยยังไม่มีเลยเฮีย ตัวโง่เลยเฮียหลุยไอ้สัตว์
มึงเปลี่ยนมีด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 ก่อน มึงเปลี่ยนมีด
คุยไอ้สัตว์จักรพรรดิเพนกวินเหรอ
เงียบตัวมันเงียบตัวมัน
ปิดไม้ก่อนไอ้เหี้ย ไฟเปิดพลาดเอาไหม ปิดไม้ละ คนดูแพ้อ้างชนะอวยหน่อย อวยก่อนอวยก่อนตอนนี้ต้องอวยก่อน แพ้อ้างก่อนอ้างก่อนตรงนี้อ้างดิอ้างดิ มันเป็นแผนของผมนี่แหละ ไอ้เหี้ยเผลอไปกดไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
ออกก่อนครับออกก่อน
เป็นไร
ครับ
ไอ้เจ๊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 ไอ้สัสไอ้โหมึงด่าแบบ โหสุดสุดสุดยอด